มีเห็ด มีซูกินี่ ใช่ไหมล่ะ มีข้าวโพดหน่อยนึง มีใบแมงลัก เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ สวัสดีนะคะ จะไปกินก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มาตัก อันนี้ลงใส่แกงเห็ด มันก็จะออกเขียวหน่อยๆ แต่มันก็บ่เหมือนยานาง พอให้มันเดือดได้ที่แล้วค่อยมาใส่ซูกินี่ เดี๋ยว ผักอีตู่ไปแกงใส่เห็ด มื้อนี้สิแกงเห็ดกิน พอดีกำหนึ่ง เก็บใบซูกินี่ ไปตำใส่แทนยานาง เพราะเฮาบ่มียานางเด้ บ่มียานางก็เอานี่แหละ ใบซูกินี่แหละไปตำใส่เลย ง่ายเนาะ นั่นเลย นี่เราก็จะใส่ซูกินี่นะคะ แกงเห็ดแล้วก็จะใส่ซูกินี่ นี่ก็จะมีใบผักอีตู่ มีผักกะแยงอยู่หน่อยหนึ่ง เก็บผักกะแยงมาใส่หน่อยหนึ่ง บ่อยากเก็บหลาย แต่มันสิตาย ผักอีตู่เนาะ แล้วก็ซูกินี่นี่ค่ะ ตำพริก กระเทียม หอม พริกตำใส่กัน แล้วก็ใบซูกินี่ ทำเป็นแทนยานาง ก็จะแกง เห็นไหม เห็ด จะมีเห็ดอยู่สองอย่าง เห็ดหลังไก่ฟ้ากับเห็ดนางรมทอง แกงใส่กัน ตำเครื่องก่อน ตำพริกตำหอม กระเทียมใบ ซูกินี่แหลกแล้วเราก็มาตักปลาร้าลงใส่ ตักปลาแดกลงใส่เลย แล้วก็กะปิด้วย นี่ ขาดบ่ได้เด้ ขาดปลาแดกกับกะปินี้บ่ได้เด้ แม่นบ่ล่ะ เฮาก็ตำ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนนี้เราก็มาตัก อันนี้ลงใส่แกงเห็ด มันก็จะออกเขียวหน่อยๆ แต่มันก็บ่เหมือนยานาง พอให้มันเดือดได้ที่แล้วก็มาใส่ซูกินี่ เดี๋ยว มองได้มันสิแซ่บ เฮาก็ปรุงเอา ไปกินเองเนาะ ซิมจักหน่อยก่อน ได้ที่แล้ว รอมันเดือด ก็สิใส่ซูกินี่ลงไปเลย คน คน ซูกินี่แล้วก็อันนี้ลงเลย ใบนางรักกับผักกะแยงหน่อยหนึ่ง บ่ต้องให้มันสุกคัก ซูกินี่ให้พอกรอบๆ แซ่บนะ โอเคค่ะ สุกแล้ว มีเห็ด มีซูกินี่ ใช่ไหมล่ะ มี ข้าวโพดหน่อยนึง มีใบแมงลัก เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ สวัสดีนะคะ จะไปกินก่อนนะคะ มีเห็ด มีซูกินี่ ใช่ไหมล่ะ มี ข้าวโพดหน่อยนึง มีใบแมงลัก เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ สวัสดีนะคะ จะไปกินก่อนนะคะ ร้อน อร่อย คิดถึงบ้าน ร้อนด้วย นี่นะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยว จะทำคลิปใหม่ให้ดูอีกนะคะ